สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง และ FC โซเฟียเนาะค่ะ หลายๆ คนจะเห็นความน่ารักของน้องโซเฟียบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ โซเฟียฝรั่งน้อยที่มาพร้อมกับสายฝน ถึงแม้จะมีสายฝนลงมา FC ก็บ่ได้ลดละเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ความน่ารักที่เฮาเห็นน้องโซเฟียกับชุดสีน้ำเงินตัวนี้ได้มาแต่ไส กะคุณแม่แคทเนาะค่ะ เจ้าของร้านตัดชุดเด้อค่ะ เพิ่นก็ตัดชุดใหม่มาให้น้องโซเฟีย มาแสดงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มามอบให้ด้วยตนเองเด้อค่ะ แล้วก็ความน่ารักนะคะของน้องโซเฟีย แล้วก็การแต่งหน้าทำผมกะคุณแม่กันของน้องโซเฟียอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เอามาเบิ่งความงามความน่ารักของเพิ่น โซเฟียก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้มีอุปการะทุกคน เฮ็ดให้พวกเฮา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC น้องโซเฟีย ได้ชมความน่ารัก ความสวยๆ นะคะ ชุดน่ารักน่ารักของน้องโซเฟีย เอามาเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ
นี่ นี่ หมายเลข 18 เอาสิ สาวงามเมืองร้อยเอ็ด หมายเลข 11 น้องโซเฟีย ร้อยเอ็ด น้ำพริกครับ นี่